อนุญาตถามเลยพี่แพทเขาบอกว่าเราไปฝากไข่เพราะว่าเราอยากมีน้องอีกคนนึงแต่ยังหาสามีไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆเรื่องฝากไข่เนี่ยมีไอเดียมาสักพักแล้ว ตั้งแต่ตอนไปตรวจสุขภาพ เสร็จแล้วเราก็คิดว่าโอเค เราคงไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าตอนเรามีเลสอ่ะ เราก็ติดง่ายมากๆอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเออตัวเองคงยังแบบ ไม่จำเป็นหรอกอะไรเงี้ย แล้วก็ยังคุยกับคุณหมอว่า โอเค เรายังไม่มีสามีแล้วก็ไม่มี plan ที่จะมีด้วย
เออ
แต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เพราะว่านี่คือช่วงสุดท้าย <laughs> ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบอกเฮ้ยช่วงสุดท้ายเลยเหรอ เราสามหกเองอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏคุณหมอก็เลยลองให้ตรวจเลือดเพื่อที่จะดูฮอร์โมน สรุปก็คือฮอร์โมนสวิงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮอร์โมนค่อนข้างสวิง แล้วก็อาจจะมีภาวะรังไข่เสื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นโค้งสุดท้ายของแพทแล้วจริงๆที่จะเก็บ แล้วก็จะเก็บครั้งนี้ก็จะอยู่ได้แค่ไม่เกินห้าปี
แต่ไข่ไม่ได้ฝ่อใช่ไหมครับตอนที่คุณหมอได้
มันจะน้อยลงค่ะ
อ๋อ
ก็แปลว่าถ้าตอนนี้แพทอยู่ในกระบวนการและหมายความว่าก็จะต้องหาคุณหมอทุกเดือน เจาะเลือดทุกเดือน แล้วก็เอ่อดูอัลตราซาวด์ดูไข่ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะน้อยลงไหม ฮอร์โมนจะสามารถเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วแพทมีแฟนแล้วเหรอคะถึงจะมีน้อง
ยังค่ะ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าคุณหมอบอกเก็บได้ห้าปี แพทคิดว่านี่แหละ ฉันให้เวลาพวกเธอห้าปี
ห้าปีนี้มัดรวมเลยไหมคะ
ไม่
วัดรวมแล้วก็คือฉันพร้อมหมด ไข่ฉันก็พร้อม
ระหว่างไข่มันอยู่ได้นานหรือว่าสามีอยู่ได้นานกว่าครับ
ฉันว่าไข่ฉันอาจจะอยู่ได้ได้ไม่รอถึงสามีหรือเปล่าไม่รู้
เออนั่นแหละแล้วอย่างเงี้ยเราเราจะทำยังไงอะ
แต่ก็คือเอาตอนนี้ก็คือบอกทุกคนเลยว่าเออใครที่เล็งฉันอยู่อ่ะ
เออรีบๆ
เออ ฉันมีเวลาให้พวกเธอห้าปี นอกจากไข่แล้วผนังมดลูกฉันด้วย ใช
แล้วพ่อไปตรวจดูแล้วด้วยด้วยสุขภาพต่างๆมันมันหลายๆอย่างอะแม่แบบกังวลไหมคะ
คือตอนแรกอะค่ะ แพทย์สุขภาพดีมาก แต่แพทย์ไม่เคยตรวจฮอร์โมนจริงจัง พอตรวจฮอร์โมนจริงจังถึงได้รู้ว่าตอนนี้เราเริ่มมีภาวะเขาเรียกว่ารังไข่เสื่อม แปลว่าการผลิตไข่ของเราจะเริ่มน้อยลงในทุกๆเดือนด้วยนะคะ ไม่ใช่ในทุกปีนะคะ
ซึ่งในตอนเก็บไข่ก็ไม่การันตีว่าจะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ซึ่งครั้งแรกที่ไปตรวจเนี่ยแพทมีสิบสองใบ
ตอนนี้
ไปตรวจล่าสุดเหลือหกใบ หายไปครึ่งหนึ่งเลย
อ่ะแล้วอีกจังหวะต่อไปแล้วจะยังไงคะ
ใช่ คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเค หมอจะให้โอกาสเดือนหน้าอีกอีกเดือนนึง ว่าจะยังจะเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การฉีดกระตุ้นมันมันจะทำให้ไข่มัน
ณ ตอนนี้แพทยังไม่ได้ฉีด เพราะคุณหมอจะรอดูอีกเดือนนึง ว่าเรามีกี่ใบ ไข่เราไข่เราสมบูรณ์ที่จะฉีดได้ไหม แล้วถ้าสมมติว่าคุณหมอบอกว่าโอเค พร้อมแล้ว แพทจะเริ่มฉีดกระตุ้นหนึ่งอาทิตย์เต็มๆค่ะ
เราเผื่อใจไหมไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าไม่
เผื่อใจไว้แล้วค่ะ เพราะว่าแพทโดนเจาะเลือดไปสามรอบแล้ว ใช่
แบบนี้ก็คือต้องทุกเดือนเราก็ต้องไปพบคุณหมอ
ใช่ค่ะ ไปพบคุณหมอ
เออแล้วแล้วตัวตัว
คนที่แบบตัวแปรสำคัญเลยคือตัวเล็กเลย
อาเลส
ใช่ เพราะว่าล่าสุดอ่ะ พอคุณหมอเขาเหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าแบบ วันนี้ไม่เก็บนะ ให้เรากลับบ้าน คนที่มีปัญหาคนแรกเลยคือเลส
ยังไงยังไง
เขาถาม เขาเศร้าแล้วเขาก็ถามคุณหมอ แล้วเขาก็กระซิบถามแม่ว่า แม่มีน้องไม่ได้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเขาอยากมี
เป็นอะไรไม่รู้แพทก็บอก โอเคแพทก็บอกว่าเลต้องใจเย็นๆแม่มีโอกาสอีกเดือนนึง เงี้ยเขาก็หงอยไปเลยคือเขาเห็นคุณหมอแบบพูดซีเรียสแล้วก็เหมือนแบบเหมือนให้เรากลับบ้านอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็เหมือนแบบยังไม่ให้เก็บ เขาก็เหมือนแบบกระซิบเราว่าโอเคแม่เป็นอะไรแม่มีน้องไม่ได้แล้วใช่ไหม
เขาไม่อยากยังไงคะแบบ
คือเขาอะอยากมีน้องเพราะว่าเขาลูกคนเดียวใช่ไหมคะเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นแต่กับแพท อะไรอย่างเงี้ยแล้วแพทก็เลยรู้สึกว่า เข้าใจเขาแหละเวลาเขาเจอคนอื่นอะเขาจะ enjoy แล้วเขาก็ไปเห็นคนอื่นที่มีพี่มีน้อง และสนุกอย่างเช่นน้องทีน้องพีอย่างเงี้ยเวลาเขาดู TikTok อะค่ะเขาจะรู้สึกว่า เขามีเพื่อนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เรามีน้องมากๆเราก็บอกว่าโอเคโอเค แม่มีเวลาอีกห้าปีลูกใจเย็น
ไม่แล้วคุณหมอให้กินอะไรไหมคะเพื่อเป็นการกระตุ้นฮอร์โมน
ๆบำรุงค่ะ บำรุงเหมือนเรามีลูกเลยอะค่ะบำรุงเลือดบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยพอแพทไปตรวจอีกรอบนึงถึงจะรู้ว่าแพทจะเริ่มกระตุ้นเข้าเข้าสู่การกระตุ้นได้หรือยัง
ระหว่างฉีดฮอร์โมนเจ็บกว่ากับหาสามีอันไหนยากกว่ากันครับพี่แพท
น่าจะหาสามี ตอนนี้เรื่องเก็บไข่คือได้ใบสองใบไม่ติดละ
เออเออโอเค
แต่สามียากกว่า
แต่สามียากกว่า ใช่ก็ตอนนี้มีผู้ช่วยในการหาแล้วค่ะน้องนับมือหนึ่งพยายามหาให้พี่อยู่แต่ก็ยังไม่ผ่านเลยสักคน
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แพท
แพทมองกล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามขอแนวตั้งนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามเลิศ
พรุ่งนี้มาเลย พรุ่งนี้มาเลย
เออ
พี่แพทจ๋าพี่ พี่แพทจ๋าก็มี ตอนสิบสองใบนี่คือเดือนที่แล้วเหรอแม่
ใช่แล้วเดือนนี้หายไปเลย
อ๋อตอนนี้เหลือสองเองเหรอ
เหลือหก
ก็คือรอดูเดือนนี้ไม่รอดูเดือนหน้าเนาะ
ใช่
แม่ฝั่งนี้แม่แม่กล้องนี้จ้า
ขอบคุณค่ะ